ริ่มได้ ในยามเช้าที่แสนสดใสในเมืองสุดหรูนิวยอร์กซิตี้ได้มีน้องหมาน้อยตาลักอยู่ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแม็กพระเอกของเราไงล่ะ พี่แกนั้นเป็นหมาที่โชคดีที่สุดในนิวยอร์กเพราะว่าเขามีเจ้าของคนสวยที่มีชื่อว่าเคที่โดยเจ๊แกนั้นได้เจอแม็กมาเมื่อหลายปีที่แล้ว เมื่อเจอปุ๊บแม็กก็ถูกชะตาทันที และเธอก็ได้เก็บเขามาเลี้ยงจนเติบใหญ่แม็กนั้นก็สนมาก แถมมันก็ชอบแดกรองเท้าด้วย ทั้งสองคนนี่ตัวติดกันตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะกิน เที่ยวหรือว่านอน และทั้งสองนั้นก็ชอบมาดูวิวที่สวยสดงดงามของเมืองนี้ด้วย ทุกๆอย่างก็มีความสุขอย่างลงตัว แต่ติดอยู่ที่ปัญหาเรื่องเล็กๆเพียงเรื่องเดียว นั่นก็คือแทบทุกวันส่วนใหญ่เคที่จะออกไปทำงานตั้งแต่เช้า และจนกว่าเธอจะกลับมา ก็ปาไปเย็นเลยล่ะครับ แม็กนั้นก็พยายามทำทุกๆอย่างให้เธอนั้นอยู่บ้าน แต่พี่แกก็ทำไม่สำเร็จเลยสักครั้งเดียว และเมื่อเธอออกจากห้องไป แม็กนั้นก็เซ็งมากทำไมกูต้องอยู่คนเดียววะเนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่มีแค่แม็กตัวเดียว ที่ต้องโดดเดี่ยวแบบนี้ ก็เพราะว่าในระลอกแถวๆห้องของแม็กนั้น ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงมากมายที่เจ้าของออกไปทำงานตั้งแต่เช้า อีเจ๊หมาน้อยสีขาวตัวนี้ เธอมีชื่อว่ากิจเจตซึ่งเธอนั้นก็แอบชอบพระเอกของเราอยู่ด้วยแหละ เดียนซวยไหมล่ะฮะไอ้แมวอ้วนสีเทาจอมปวดนี้ มันมีชื่อว่าโคลอี้ที่มันจะหาแต่ของรับประแดกแตกเลือเมื่อเจ้าของมันออกไปจากห้อง ไอ้ตัวน้อยๆตัวนี้มันมีชื่อว่าแพปปี้ที่มันมีห้องน้ำอยู่บนกระถางดอกไม้ ไอ้หมาหน้าจืดตัวนี้มันมีชื่อว่าแมว นกตัวน้อยๆมีชื่อว่าถั่วหวาน และไอ้ปลาหน้าบื้อตัวนี้มันมีชื่อว่าจีโน่และสัตว์อีกมากมายที่อยู่ในตึกแถวๆนี้ ที่เจ้าของของมันออกไปทำงาน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายวายป่วนในเรื่องนี้ ว่าแล้วโคอี้มันก็เริ่มแผนเลย กูอยากจะแดกไก่บ้างแต่มันเป็นของเจ้านายดีว่า แต่พอคิดไปคิดมา ไอ้แมวบึกบืนมันก็แดกจนหมดไปเลยล่ะครับ พอเจ้านายไม่อยู่ แต่ละตัวนี่ก็สุดๆกันทั้งนั้นเลย โคอี้และสัตว์ตัวอื่นก็ได้มาหาแม็กตามเคย แมวมันก็ได้เล่าครับว่าเจ้านายของมันเนี่ยเคยพามันบินขึ้นไปบนฟ้าน่ากลัวมากเลยอะมึง และไอ้เจ้าหนูโนแมนมันก็ได้มาหาแม็ก มันนั้นยังหาห้องของเจ้านายไม่เจอเลย กูลืมห้องแล้วไว้ไอ้บัดดี้หมาน้อยไส้กรอกก็เปิดประตูห้องมา แม็กมีเยอะจริงๆเลยเพื่อนมึงเนี่ย พวกหมาน้อยเนี่ยก็ชอบเล่นบอลมาก และพวกเขาก็เริ่มเล่นกัน แล้ววันนั้นทั้งวันก็ได้ผ่านไป แม็กก็ยังรอเจ้านายของมันอยู่ที่หน้าประตู และแล้วเจ๊เคที่ก็กลับมา แม็กมันก็ดีใจมากเลย ที่เจ้านายของมันกลับมาแล้ว แต่แม็กมันก็ต้องตกใจอีก ก็เพราะว่าเคที่นั้นพาหมาตัวยักษ์กลับมาด้วยไว้ไอ้ยักษ์ตัวนี้มันมีชื่อว่าดุกสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเจ๊เคที่ล่ะครับ แม็กมันก็ตกใจไปอีกเลยอีดักนี่เธอจะพาดุกมาเป็นพี่น้องกับเราเลยเนี่ย แต่แม็กมันก็ไม่เอาด้วยล่ะครับ เคที่ก็เลยมาปลอบแม็กว่าเรื่องแบบนี้มันทำใจลำบากเลยฉันรู้นะ แต่สักพักทั้งสองก็จะเป็นเพื่อนกันได้แน่นอน และในคืนนั้นเคที่ก็ได้มาบอกฝันดีกับทั้งสอง แต่แล้วไอ้ดุกมันก็ฉายแววความเกรียนทันที มันนั้นอยากที่จะนอนบนที่นอนของแม็ก พี่แม็กก็ไม่ให้มันสิ แต่ไอ้ยักษ์ก็เข้ามานอนในเบาะนั่นเลย แม็กก็ไปฟ้องเคที่แหละครับว่าไอ้ดุกมันแย่งที่นอนของน้องอะแม่ แต่เมื่อแม็กกลับมาไอ้ดุกมันก็ขู่พระเอกทันทีว่าฉันจะอยู่ที่นี่แกมีอะไรไหมวะและคืนนั้นก็ได้ผ่านไปแม็กมันก็โดนดุกแย่งของทุกอย่างจากเขาไปแถมกรนใส่ผีแก่ด้วยทำให้ในวันรุ่งขึ้นแม็กก็มาระบายให้โคลอี้ฟังว่าหมาตัวใหม่ที่เจ้านายของเขาเอามามันแย่งทุกอย่างไปจากฉันเลยอะแต่โคลอี้มันก็ไม่สนใจปัญหาชีวิตของพระเอกเลยสักนิดและเธอก็ให้คำแนะนำกับพระเอกนิดนึงว่าแม็กนั้นต้องเอาพื้นที่คืนมาหัดเป็นหมาจ่าฝูงได้แล้วนะมึงอะพระเอกก็คิดอะไรดีๆออกทันทีเลยแม็กก็มากอดขาเคที่เอาไว้เพื่อรั้งไม่ให้เธอไปทำงานมึงทำไรก็มึงเนี่ยไอ้ดุกมันก็ยังแดกไม่ยั้งแถมมันก็มาแย่งอาหารในชามของแม็กด้วยแม็กก็ไปทวงของเขามาแต่แล้วเจ้าหนูก็โผล่มาไว้ไอ้ดุกมันก็จะไปแดกหนูนั้นทำให้มันชนเข้ากับฝาผนังจนทำให้แจกันดอกไม้ตกลงมาแตกเลยชิบหายแล้วพี่แม็กของเราก็คิดแผนการออกทันทีแม็กได้ทำลายข้าวของในบ้านจนเละตุ้มแปะและคิดว่าจะโทษความผิดนี้ให้ดุกเป็นคนทำเพื่อที่จะให้เคที่ระเบิดลงและได้ไล่ดุกออกจากบ้านไปดุกมันก็ยอมแพ้แม็กเลยแหละครับพี่แกก็จะยอมทำทุกๆอย่างตามที่พระเอกของเราสั่งด้วยหลังจากนั้นแม็กก็ยืดอกพกถุงซะใหญ่โตโอ้โหเฮกันเลยเพราะว่าพี่แกมีดุกจอมถึกเป็นลูกน้องแล้วขบวนการน้องหมาก็ได้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะใจกลางกรุงนิวยอร์กไอ้คนจูงน้องหมามันก็ได้มาเจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่นี่ทำให้เขานั้นลืมปลดสายจูงของแม็กไปพี่แม็กมันก็ได้โชว์เผาให้กับเพื่อนๆดูว่ามันเนี่ยมีดุกเป็นลูกกระจอกนะแต่แล้วดุกก็ได้สังเกตว่ารั้วนั้นพังและมันก็มีทางออกอยู่มันก็เลยเรียกแม็กไปดูและแล้วพี่แกก็ลากแม็กออกไปเลยเว้ยลากไปแล้วก็ลากมาอย่างเร็วมากชนนู่นชนนี่ชนนั่นเละเทะไปหมดจนพี่แกก็ได้เข้ามาในซอกตึกแห่งหนึ่งดุกมันก็จะทิ้งแม็กไว้ที่นี่แต่แล้วพวกเขาก็ได้เจอกับแก๊งแมวซิ่งดุกมันก็ขู่พวกมันเลยว่ากูเป็นหมานะเว้ยอย่ามาแหยมนะมึงอ่ะและมันก็ได้พูดว่าเฮ้ยขอดูไข่หน่อยสิคนละตัวแล้วมึงอ่ะไอ้แบวหน้ามือมันก็ได้ปลดปลอกคอของดุกไปดุกมันก็โมโหมากกูจะอัดมึงแล้วนะไอ้แมวบื้อแต่แล้วทีมงานของแมวซิ่งก็จะเอออกมาเต็มไปหมดนี่พวกมึงจะเล่นแมวหมู่เดี๋ยววะเนี่ยไอ้ดุกมันก็ร้องลั่นแล้วมันก็หนีไปเลยเว้ยทำให้พี่แม็กของเราโดนแก๊งแมวซิ่งจับโยนไปแล้วก็โยนมาและแมวแบวมันก็ได้ตัดสายของคอพระเอกไปอีกด้วยแถมมันก็อัดพระเอกไปมาอีกจนทำให้พี่แกนี่แน่นิ่งไปเลยไอ้ดุกมันก็วิ่งกลับมาหาพระเอกแต่มันก็มีคนตามมาด้วยเว้ยพวกเขาก็เป็นคนเทศบาลที่จะมาจับสัตว์จรจัดทำให้แม็กและดุกนั้นโดนจับตัวไปทั้งสองก็ติดแงกอยู่ในรถแล้วไม่มีทางออกด้วยล่ะครับแม็กมันก็โมโหมากที่ดุกทำให้เขาติดอยู่แบบนี้แต่ดุกมันก็กลัวมากเช่นกันและเขาก็ได้บอกความจริงกับแม็กว่าเคที่นั้นเพิ่งไปเอาตัวเขาออกมาจากเทศบาลเขาก็เลยไม่อยากที่จะโดนจับกลับไป ทางฝั่งของเจ๊กิเจตก็กำลังอินกับละครน้ำเน่าที่เธอดูอยู่มากและเธอก็ได้ถามพวกน้องหมาว่าแม็กอยู่ที่ไหนหรอแต่ทั้งคู่ก็ไม่รู้ครับว่าพระเอกนั้นอยู่ไหนและในละครที่เธอดูก็ได้พูดขึ้นมาพอดีว่าหากเขาคือรักแท้เธอจะออกไปตามหาเขาทำให้เจกิเจตคิดที่จะออกไปตามหาพระเอกเลยไว้เธอก็ได้กระโดดออกไปนอกหน้าต่างจนทำให้เธอตกลงมาที่ห้องของโคลอี้เลยที่ท้องถนนในเมืองได้มีกระต่ายตัวน้อยขึ้นมาจากท่อระบายน้ำและมันก็ได้ขวางหน้ารถเทศบาลนั้นเอาไว้ไอ้คนของเทศบาลก็ได้ลงมาดูน้องกระต่ายตัวนั้นมันก็ทำตาแบ๊วตาลากเลยไว้แต่แล้วมันก็อัดเจ้าคนนั้นจนแลแท้และมันได้สั่งให้ทีมงานจู่โจมทันทีไอ้หมูและไอ้กิ้งก่าก็ไปชิงรถคันนั้นมาแย่งไปแล้วก็แย่งมาสู้กันอย่างดุเดือดไอ้กระต่ายน้อยก็ได้มาช่วยเพื่อนของมันพี่แกได้กัดแครอทเป็นลูกกุญแจและได้ช่วยหมายักษ์เพื่อนของมันออกมาได้ไอ้เทศบาลก็โดนอัดจนตกรถเธอไม่กิ้งก่าและไอ้เจ้าหมูขับรถคันนี้ต่อไปมันชนสเลเทตุ้มเป็นแล้วเธอเปิดเปื้อนไปทั่วเมืองเลยจนรถนั้นมันหยุดอยู่ในซอกตึกแหละครับพวกมันก็กำลังจะหนีไปพี่ดุ๊กก็เลยถามมันว่านี่พวกแกเป็นใครหรอไอ้กระต่ายน้อยตัวนี้มันมีชื่อว่าสโนว์บอลมันก็ได้บอกพี่แกว่าพวกมันนั้นคือกลุ่มสัตว์เลี้ยงหัวเน่าที่ถูกเจ้าของตัดหางไปวัดและกำลังรอการแก้แค้นอยู่แม็กก็เลยขอไปกับพี่แกด้วยแต่ไอ้สโนว์บอลก็ไม่ยอมพาทั้งคู่ไปเพราะว่าทั้งคู่น่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของไอ้พวกมนุษย์แม็กและดุ๊กก็เลยบอกพวกมันไปว่าทั้งสองนั้นเกลียดพวกมนุษย์มากทำให้เขานั้นเผาปอกคอทิ้งและได้ฆ่าเจ้าของจนตายหาไปด้วยโอ้โหขี้โมชิบหายในพวกมึงเนี่ยไอ้สโนว์บอลมันก็ถูกใจมากที่ทั้งคู่นั้นโหดแบบนี้มันก็เลยยอมช่วยทั้งคู่แต่แม็กและดุ๊กนั้นต้องเป็นลูกน้องของมันและไอ้พวกทีมงานของไอ้กระต่ายก็ลงท่อระบายน้ำหายไปเจกิเจตก็กำลังวุ่นวายกับการหาตัวสุดที่รักของเธออยู่เธอก็วิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้าและเธอก็ได้เห็นเมืองที่ใหญ่ตระการตาแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งที่มันดังมาจากกรงอะไรบางอย่างบนดาดฟ้าแห่งนี้และในกรงนี้มันก็มีเหยี่ยวอยู่ตัวหนึ่งที่มันมีชื่อว่าไทบีเรียสมันนั้นต้องการแดกเจ้าหมาน้อยมากมันก็เลยหลอกให้กิเจตมาช่วยมันเพื่อที่มันจะช่วยเธอและด้วยความบ้องแบ๊วบวกกับความตอแหลนิดนึงเจกิเจตก็ได้ช่วยไอ้เหยี่ยวตัวนั้นออกมาและมันก็ได้กางปีกและพุ่งมาเด็กแจ๊แกละไว้แต่มันก็โดนโซ่ดึงตัวเอาไว้ทำให้เจกิเจตนั้นโมโหมากนี่แกจะแดกฉันหรือวะเนี่ยไม่น่ารักเลยอะเธอมันนะก็อยากจะให้กิเจตปลดโซ่ให้มันอีกเจ๊แกก็เลยบอกมันไปว่าถ้ามันนะช่วยหาตัวเม็กให้กับเธอเธอก็จะเป็นเพื่อนซี้กับเจ้าเหยี่ยวตัวนี้ล่ะครับและเจ๊แกก็ได้ปลดโซ่นั้นให้มัน มันก็ได้เริ่มออกตามหาพระเอกทันทีในตอนนี้ทีมงานซิ่งของไอ้สโนว์บอลได้เดินทางอยู่ใต้ท่อระบายน้ำซึ่งมันก็มีแต่ของสกปรกเน่าเฟะเต็มไปหมดและก็ได้มีงูเกี่ยวหางไหม้มาถามรหัสผ่านไอ้สโนว์บอลมันก็โมโหมากแต่มันก็อัดพวกงูนั้นเลยจนพวกพี่แกให้ผ่านไปเลยล่ะครับและแล้วพระเอกก็ได้เข้ามายังดินแดนใต้พิภพของสัตว์เลี้ยงหัวเน่าซึ่งที่นี่ก็มีสัตว์น่ากลัวมากมายเต็มไปหมดมีไอ้เคด้วยเนาะไอ้สโนว์บอลมันก็ได้บอกกับทุกๆคนว่าเรามีเพื่อนใหม่มาแถมคู่นี้ได้ฆ่าเจ้าของทิ้งซะด้วยมันก็เลยอยากให้แม็กและดุกเล่าว่าทั้งคู่นั้นทำยังไง ทั้งสองก็ได้เล่ามัวตัวไปหมดแถมพวกสัตว์ที่นี่ก็เสือกเชื้อซะด้วยไอ้สโนว์บอลมันก็ได้เล่าว่ามันนั้นเคยเจ็บช้ำใจจากพวกมนุษย์เพราะว่ามันเคยเป็นกระต่ายเล่นกลตามงานเลี้ยงแต่แล้วกลกระต่ายนี้ก็เลิกฮิตจนมันโดนเจ้าของของมันเฉียดหัวออกมาไอ้สโนว์บอลมันก็ได้บอกทั้งคู่ว่าถ้าจะเข้าร่วมเป็นพี่น้องกับเราต้องผ่านพิธีรับน้องก่อนนะเธอและมันก็ได้อัญเชิญจอมอสรพิษออกมาละไว้อีกฝั่งหนึ่งพี่เหยี่ยวจอมซ่าก็ได้บินกลับมาที่ตึกและมันก็ได้พาตัวไอ้แมวฟอสซิลกลับมาด้วยมันก็ได้คายปลอกคอของแม็กออกมาเลยแต่มันก็ไม่ยอมบอกเขาว่าแม็กอยู่ที่ไหนพี่เหยี่ยวก็เลยขู่มันแถมเจ๊กิจเจ็ตก็อาจมาสเลเทะเจ๊แก่ที่โกรธมากเลยอะทำให้พวกมันบอกเลยว่าพวกแม็กนั้นอยู่ในท่ออุโมงค์ระบายน้ำล่ะครับฝั่งของพวกสโนว์บอลมันได้เอาท่ออันหนึ่งออกมาไอ้สโนว์บอลมันก็ได้บอกทั้งสองคนครับว่าถ้าทั้งสองคนจะเป็นแนวร่วมกับเขาจะต้องโดนไอ้อสรพิษที่สายตาไม่ดีกัดก่อนและแล้วงูบ้องหลาตัวใหญ่ยักษ์ก็โผล่ออกมาแล้วเว้ยเฮ้ยน่ากลัวใช่ไหมเลยเธอสโนว์บอลจะให้แม็กโดนกัดไปเป็นตัวแรกพี่แกก็กำลังจะโดนกัดอยู่แล้วแต่จู่ๆพวกแก๊งแมวซิ่งก็โผล่มาพวกมันก็ได้มาบอกว่าไอ้หมาสองตัวนี้มันเป็นหมาบ้านที่พวกมันได้ตัดปลอกคอมาทำให้สโนว์บอลรู้แล้วว่าทั้งสองคนนั้นโกหกมันก็เลยสั่งให้ทีมงานจับตัวแม็กและดุกเลยดุกก็ได้กัดหางอสรพิษเวียงไปเวียงมาจนทำให้ทีมงานของมันเละเทะไปหมดไอ้งูก็จะมากัดพระเอกแล้วแต่ตัวมันนั้นได้รัดกับเสาและแล้วเพดานก็พังลงมาแต่มันก็ยังไม่ตายอีกแต่เพดานก็พังลงมาอีกทีลงมาอีกทีจนไอ้งูบ้องหลาตัวนั้นตายโหโก้งคงสิเบงขาขอกจิ้งจอกไม่รับยับไปเลยไอ้สโนว์บอลมันก็เสียใจมากล่ะครับที่เจ้าอสรพิษของมันได้ซีเบ้งไปแล้วพี่แกก็เลยสั่งจับทั้งสองคนเอาไว้เลยไอ้พวกทีมงานสัตว์หัวโปกก็ได้พุ่งมาจับพระเอกและดุกทั้งสองก็วิ่งหนีสุดชีวิตหนีไปหนีมาทั้งสองก็ได้มาหยุดอยู่ที่ปากท่อระบายน้ำแต่พวกกระต่ายหน้าสุดติงก็ตามมาติดๆแล้วล่ะทำให้ทั้งสองกระโดดท่อน้ำทิ้งนั้นลงไปแล้วพวกเขาก็หนีรอดมาได้กิจเจตได้มาหาเพื่อนๆของเจ๊แกและได้บอกกับทุกๆคนว่าแม็กนั้นได้หายตัวไปอยู่ไหนไม่รู้หลงทางหวาดกลัวแถมเขาก็หน้าตาดีมากด้วยเกี่ยวกันไหมวะเนี่ยเธอก็ได้ขอให้ทุกๆคนตามพระเอกไปทีแรกเจ้าพวกหมาก็ไม่ยอมที่จะไปล่ะครับเพราะพวกเขาได้กลัวข้างนอกมากแต่เจ๊โคลอี้ก็ได้พูดถึงความดีของแม็กที่ได้ช่วยพวกเราเอาไว้จนทุกๆคนนี่พร้อมออกเดินทางกันเลยละไว้ทางฝั่งของแม็กที่ลอยตุ้มปองตุ้มปองอยู่พี่แกได้ออกมาจากท่อระบายน้ำนั้นได้จนทั้งคู่ลงในแม่น้ำเลยแล้วพวกเขาก็ได้ขึ้นเรือมาได้สำเร็จแต่ปัญหาก็คือเรือลำนี้มันไปคนละฝั่งกับบ้านของทั้งคู่ละครับแถมไอ้พวกสโนว์บอลมันก็ได้ตามพวกเขามาแล้วด้วยทางฝั่งของกิจเจนและทีมงานได้เดินทางมาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งที่นี่มันก็มีปาร์ตี้สัตว์เลี้ยงอยู่มีสัตว์มากมายเต็มไปหมดเลยพวกเขาได้มาหาหมาหน้าเซ็งขาเดี้ยงตัวหนึ่งซึ่งกิจเจนนั้นอยากจะขอให้ป๋าช่วยตามหาแม็กหน่อยแล้วพี่ป๋าหน้าเซ็งก็ได้พาพวกพี่แกไปหาตัวพระเอกเลยล่ะครับแม็กและดุกก็ได้เดินเงาหงอยพร้อมกับความหิวอยู่แต่ทั้งสองก็ได้เห็นคนแดกแซนด์วิชพวกพี่แกก็เลยไปทำหน้าแบวขอพี่แกเลยแต่มันก็รีบแดกและหนีไปเลยใจร้ายจริงๆเลยอ่ะแม็กและดุกนั้นต้องการที่จะกลับบ้านมากแต่ทั้งสองนั้นก็ไม่รู้จะกลับยังไง และจู่ๆทั้งสองตัวก็ได้กินไส้กรอกละไว้ พี่แกก็รีบวิ่งไปหามันทันที เจ้าตูบติดล้อก็ได้พาทีมงานของกิจเจตไปทางลัดซิ่งไปแล้วก็ซิ่งมา และพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปในอุโมงค์นั้นได้ล่ะครับ แม็กและดุกก็ได้ตามกลิ่นของไส้กรอกมา แล้วพี่แกทั้งสองก็ได้มาเจอกับโรงงานผลิตไส้กรอกขนาดใหญ่แล้วไว้ ทั้งสองได้แอบเข้าไปในโรงงานนั้นและได้เจอกับเนื้อมากมายที่นี่ แถมได้เจอกับไส้กรอกมากมายมหาศาลอีกด้วย พวกพี่แกก็รับประแดกแตกเลือดกันไม่ยั้งเลยละเว้ยเฮ้ยม้วนอีหลีจ้ะพี่จ๋าในท่อระบายน้ำนั้นผีตูบติดล้อก็ได้พาทีมงานของกิจเจตมาถึงรังใหญ่ แต่ตอนนี้พวกสโนบอลมันกำลังไว้อาลัยอสรพิษที่ซิเบ้งไป ไอ้สโนบอลก็ได้วางแผนให้ทุกๆคนด้วย มึงหวาดไรของมึงนี่กูเล่ไม่ออกไว้ มันนั้นต้องการจะจัดการแม็กและดุกให้ได้ แต่กิจเจตก็ได้ไปห้ามพวกเขาเอาไว้ พวกแกอย่าทำแม็กของฉันนะยาทำให้พวกมันรู้แล้วว่าทีมงานของกิจเจตนั้นรู้จักกับแม็ก พวกมันก็ตามจับพวกเจ๊แกทันที ทุกคนก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง และพวกมันก็ได้จับเจ้าหนูเพื่อนของแม็กไว้ได้ แม็กและดุกก็ได้กินไส้กรอกจนอิ่มมาก ทั้งสองก็ได้คุยกันทำให้แม็กรู้ว่าดุกนั้นเคยมีเจ้าของในอดีต แถมบ้านเก่าของเขาก็อยู่แถวนี้ด้วย และพี่แกก็ได้เล่าว่า เตรียมตัวฟังนะในอดีตนั้นตอนที่ดุกยังเด็กๆมีตาลุงคนหนึ่งได้พาดุกไปเลี้ยง ทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาก นอนงีบยามว่างแถมทั้งคู่ก็เป็นขางีบทั้งคู่เลย เวลาผ่านไปจนดุกนั้นตัวใหญ่กว่าพี่แกแล้วล่ะ แต่แล้ววันหนึ่งดุกได้ออกไปวิ่งไล่ผีเสื้อจนพี่แกนั้นออกมาไกลบ้านมาก และเขาก็ไม่รู้ทางกลับด้วย พี่แกก็เร่ร่อนอยู่2วันจนเทศบาลนั้นจับเขาไป ดุกนั้นก็เสียใจมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ชีวิตเขานั้นดีๆอยู่แล้วแท้ๆเลย แม็กก็เลยชวนดุกไปบ้านเก่าของดุกกัน เพราะว่าเจ้าของเก่าของดุกคงดีใจมากๆเลยแหละที่ดุกนั้นกลับไปอ่ะ แต่แล้วพวกเทศบาลก็โผล่มาอีก ทั้งสองก็วิ่งหนีอัดรอยยี่กันอีกครั้งเลย ทางฝั่งของกิจเจนและทีมงานที่ได้หนีรอดมาจากไอ้กระต่ายหน้าส้นตีนนั้นได้ พวกเขาได้ออกมาตามหาตัวพระเอกต่อไป ไอ้พวกสโนว์บอลมันก็ได้ตามมาด้วย และพวกมันก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะครับ ดุกและแม็กก็ได้เดินทางมาที่บ้านเก่าของเขา ดุกก็ได้เจอกับแมวตัวหนึ่งที่นี่ และมันก็ได้บอกว่าเจ้าของเก่าของดุกนั้นได้ตายไปแล้ว แต่พี่ดุกก็ไม่เชื่อมัน แต่แล้วเจ้าของบ้านใหม่ก็ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้ ดุกมันก็โมโหมากเลย และมันก็ได้โทษแม็กที่พาตัวเขามา แต่แล้วดุกนั้นก็โดนเทศบาลจับตัวไป พระเอกก็ได้รีบวิ่งตามไปอย่างเร็วเลย ฝั่งของสโนว์บอลมันก็ได้ปลอมตัวมาเป็นทารก และมีหมูอุ่นๆรุนมันอยู่ พวกมันก็ได้เห็นแม็กที่กำลังวิ่งไล่ตามรถทำให้พวกพี่แกรีบซิ่งตามไปอีกคนด้วยไล่กันไปไล่กันมา พวกมันก็ตามพระเอกทันแล้ว แต่เจ้าหมูและเจ้ากิ้งกา ก็โดนพวกเทศบาลจับตัวไป ไอ้สโนโมก็เลยขอให้พระเอกร่วมมือกับมันเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนของทั้งคู่ล่ะครับ และแล้วรถบัสคันหนึ่งก็พุ่งออกมาไว้ มันก็ชนและเทปไม่ยั้งเลย นั่นก็เพราะว่าไอ้สโนโบเป็นคนขับล่ะครับ อะไรครับเนี่ยสัตว์ขับได้ด้วยละวะ มันก็ดีไปดีมาและได้ชนเข้ากับรถเทศบาลเลย จนทำให้รถคันนั้นพุ่งออกไปนอกสะพาน จนเกือบตกลงไปในน้ำล่ะครับ แต่แล้วทีมงานป่วนของไอ้สโนโบก็มากันเต็มเลย มันคิดว่าลูกพี่ของมันโดนแม็กนั้นฆ่าตายห่าไปแล้ว พวกมันก็กำลังรีมาอัดพระเอกแล้วล่ะ แต่แล้วทีมงานซิ่งของกิจเจ็ตก็โผล่มาไว้แถมอีเจ๊แกก็อัดพวกมันไม่ยั้งสู้กันมันมากเลยล่ะอีดอกนี่มึงเป็นผู้หญิงนะเนี่ยและเจ๊แกก็ได้สั่งให้แม็กไปช่วยเพื่อนเดียวนี้ เจ้าหมูและเจ้ากิ้งกา ก็หนีออกมาจากรถนั้นได้ แต่พี่ดุ๊กของเราก็ยังติดอยู่ในกรงอยู่ แถมรถนั้นก็กำลังจะตกแล้วด้วย แม็กก็พยายามขึ้นรถนั้นไป และได้เอากุญแจมาได้ แต่รถคันนั้นและทั้งคู่ก็ตกลงไปในน้ำเลยเว้ยตูม และกุญแจที่แม็กคาบอยู่ก็หลุดไป แม็กก็พยายามช่วยดุ๊กสุดแรงที่มี พี่สโนว์บอลก็ได้กระโดดลงไปในน้ำนั้นด้วย รถคันนั้นและทั้งสองก็กำลังจมลงไปแล้วล่ะ แต่แล้วพี่สโนว์บอลก็ได้เอากุญแจมาให้ทำให้แม็กนั้นช่วยดุ๊กออกมาได้ทัน และทั้งคู่ก็รอดตายมาได้แล้วเว้ยเฮ้ยทุกคนก็ดีใจเลย และเจ้าหมูก็ได้ขับแท็กซี่มารับพวกเขาเอาไว้ และทีมงานสัตว์หน้าส้นตีนก็ได้ซิ่งพาทุกคนกลับไปส่งที่บ้านล่ะครับ แม็กก็ได้มาขอบคุณกิจเจนเลย ที่เธอนั้นมาช่วยเขาเอาไว้ และแม็กก็ได้ขอเธอเป็นแฟนด้วยแหละทางฝั่งของไอ้สโนว์บอลมันก็คิดที่จะเริ่มแผนปฏิวัติของมันต่อ แต่เด็กน้อยคนหนึ่งก็ใจเอมา แถมเธอก็อยากเลี้ยงกระต่าย อยากเลี้ยงหมู อยากเลี้ยงจระเข้และกิ้งก่าด้วย แต่พวกพี่แกก็หนีไปทัน เหลือไว้แต่เพียงเจ้าสโนว์บอลตัวเดียวล่ะครับ เจ๊แกก็ได้พาสโนว์บอลไปเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองเลยล่ะครับ ในเย็นวันนั้นเจ้าของของสัตว์แต่ละตัวก็ได้กลับมาที่ห้องของตัวเอง สัตว์ต่างๆก็ดีใจ ดีใจเลยที่เจ้านายของพวกมันกลับมา ดุกและแม็กนั้นก็ได้มารอเคที่อยู่ที่หน้าประตู และเจ๊แก่ก็ได้กลับมา ทั้งสองก็ดีด้าใหญ่เลย และทั้งสามคนก็ได้มานั่งดู เมืองนิวยอร์กซิตี้ที่สวยงามกันอย่างมีความสุข และเรื่องราวของเรื่องลับแก๊งขนฟูที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องลับแก๊งขนฟู ผมว่าเป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่สนุกมาก และไอ้สโนว์บอลมันก็น่ารักมากด้วย ตอนมันทำหน้าแบลนี่โคตรน่ารักเลย แต่พอมันโหดมันก็โหดเกินสำหรับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ ไปละจุ๊บๆ